หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร
สำหรับฟ่านเสียน สภาพของตระกูลชุยกับตระกูลหมิงย่อมผิดแผกแตกต่าง ขณะที่โค่นตระกูลชุย เขาต้องเตรียมการเป็นเวลานาน จากนั้นมอบหมายให้เอียนปิงหวินลงมือโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันตั้งตัว ย่อมพบกับความสำเร็จ ส่วนตระกูลหมิงได้รับบทเรียนมาก่อน วางแนวทางรับมือเอาไว้ คิดกระชากตัวพ่อค้าโฉดที่คดโกงออกมาเป็นเรื่องยากลำบากยิ่ง แน่นอน ข้อแตกต่างมากที่สุดคือ ฟานเสียนโค่นตระกูลชุย โดยมีผู้ช่วยอันเข้มแข็งคนหนึ่ง นั่นคือฮ่องเต้หนุ่มแห่งเป่ยฉี ส่วนบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลหมิงอยู่ในนครตงอีและโพ้นทะเล ฟานเสียนเคยฆ่าหลานศิษย์สตรีของกระบี่สี่ทัศนาสองคน ลัดชิ่งยังป้ายความผิดไปยังนครตงอีนับไม่ถ้วน ทั้งสองฝ่ายเพราะสร้างความแค้นอย่างล้ำลึก ยามนี้คิดชักชวนนครตงอีโค่นตระกูลหมิงยังทำไม่ได้ ฟานเสียนผุดลุกขึ้น ใช้นิ้วมือจิ้มใส่ป้ายประจำตัวซึ่งจัดวางอยู่บนโต๊ะกล่าวว่า ป้ายอันนี้ทิ้งอยู่ที่นี่ก่อน ก่อนคืนนี้ให้คำตอบแก่เราขุนนางแน่นอน ท่านสมควรทราบดีว่าหากท่านตกลงใจ ท่านต้องจัดเตรียมอันใด เซี่ยซีเฟยหลบไปด้านข้างอย่างนอบน้อม ไม่ตอบคำถามของเขาโดยตรงเพียงกล่าวว่า การมาของใต้เท้าในวันนี้เฉกเช่นเทพสวรรค์เหินร่อนลงจากฟ้า เกรงว่าไม่สะดวกกับการปกปิด คำพูดนี้ไม่ทราบกล่าวประจบสอพอหรือแฝงความหมายอื่นอีก ฟานเสียนกวาดตามองเขาแวบหนึ่งแล้วกล่าวว่า ตอนนี้เซี่ยตังเจียยังคงสวมบทของคนที่บังเอิญเตะถูกแผ่นเหล็กให้ดี ยังมีเรือบนแม่น้ำใหญ่ต้องรบกวนให้คนของเซี่ยตังเจียคุ้มครองส่ง เราขุนนางพกนำหีบมาใบหนึ่ง ไม่ต้องการให้ถูกโจรผู้ร้ายปล้นชิงอีก เซี่ยซีเฟยก้มศีรษะลงกล่าวเสียงหนักๆว่า ขอบคุณใต้เท้าไว้ชีวิต ฟานเสียนหันไปจูงมือองค์ชายสามลงจากเก้าอี้ เซี่ยซีเฟยค่อยฉุกคิดว่าในการสนทนาโต้ตอบครั้งนี้ ตนเองคล้ายเพิกเฉยต่อคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ที่เยาว์วัยผู้นี้ อดหวั่นวิตกมิได้ แต่ก็ไม่กระทำการชดเชย ยามนั้นฉุดใจคิดกล่าวว่า ใต้เท้า หากว่าเดือนสามเปิดประมูล เราขุนนางผู้น้อย ตั้งป้อมสู้กับตระกูลหมิง ฝ่ายตรงข้ามย่อมนึกสงสัย เมื่อถึงเวลานั้น ฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านเมื่อยืนอยู่ฝ่ายเราขุนนาง เราขุนนางย่อมยืนอยู่ฝ่ายท่าน เขาจูงมือองค์ชายสามเดินออกไป กล่าวทิ้งท้ายว่า เซี่ยตังเจียตัดสินใจรวดเร็ว เราขุนนางชื่นชมยิ่ง สาขาค่ายน้ำแดนเจียนหนันประจำซาโจวเงียบสงบ เป็นความเงียบสงบราวความตาย ประมุขค่ายมีคำสั่งให้ปิดปากสนิท ถึงแม้ไม่ได้บ่งบอกอันใด แต่พี่น้องทั้งหลายทราบว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ได้แต่ขบคิดคาดเดาแต่ไม่กล้าป่าวประกาศออกไป เซี่ยซีเฟย นั่งอยู่บนเก้าอี้ซึ่งยังมีความอบอุ่นหลงเหลือ สีหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลาย ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด ที่ปรึกษาเดินเข้ามาจากด้านนอกกล่าวกระซิบที่ข้างหูเขาว่า ทางทัพเรือสั่งปิดค่ายแล้ว ไม่ทราบเกิดเรื่องอันใด เซี่ยซีเฟยหน้าเคร่งเครียดกล่าวเบาๆว่าไม่เป็นไร ขอเพียงเรื่องนี้เจรจาสำเร็จลุล่วง คนแซ่เซินสมควรไม่มีปัญหาอันใด ที่ปรึกษานั้นตะกุกตะกักว่า พวกเราถูกยึดเรือจำนวนมาก ทั้งหมดทำตามคำสั่งของท่าน ไม่เกิดการปะทะอันใด แต่ว่านายที่มาจากมหานครเหล่านั้นพอจากไป เรือของพวกเราก็ได้รับการปลดปล่อยกลับมา เซียซีเฟยก้มศีรษะกล่าวว่า นี่เป็นการแสดงขุมกำลังของฝ่ายตรงข้าม เขาแค่นหัวเราะกล่าวว่า ในสายตาฝ่ายตรงข้าม พวกเราเพียงเป็นมดปลวกเท่านั้น ที่ปรึกษานั้นรายงานว่าท่านประมุขค่ายทุกประการตระเตรียมพร้อม ก้งเฟิงกำลังล้างกระบี่ที่ห้องข้างด้านหลัง เพียงรอคำสั่งจากท่านประมุขค่ายเซี่ยซีเฟยไม่ได้ออกคำสั่ง หากขมวดคิ้วแนบแน่น ชั่วครู่ค่อยกล่าวช้าๆว่า ที่ปรึกษาแช่เฉียน ท่านเห็นว่าเรื่องนี้กระทำได้หรือ เขายื่นมือลูบคำป้ายประจำตัวของสำนักตรวจสอบอันนั้นเบาๆ ตัวป้ายเรียบรื่นยิ่ง ไม่ทราบจัดสร้างมานานเท่าใด เฉียนซือแหย่กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า ล้วนแล้วแต่ท่านประมุขค่ายตัดสินใจ ผู้น้อยไม่กล้าปากมาก เซี่ยซีเฟยหลับตาลงกล่าวว่า ใต้เท้าที่มาจากมหานครคล้ายคลึงกับการสั่งการเช่นนี้ และประเมินขุมกำลังตัวเองต่ำทรามไป ต่อให้พวกเขามีองครักษ์ยอดฝีมือติดตามอยู่ข้างกายเจ็ดแปดคน หากพวกเราทุ่มกำลังออกไปทั้งรั้งยังมีโอกาสอยู่ เสียนชื่อแหย่ลอบด่าทอในใจว่า ท่านทราบดีว่าทำไม่ได้ ยังบอกกล่าวเช่นนี้ แสดงว่าไม่คิดแบกรับความรับผิดชอบ คิดให้ตนเองช่วยเกลี้ยกล่อมท่านจึงกล่าว หัวหน้าขบวนองครักษ์นั้นมีฝีมือขั้นสุดยอด หากอยู่ในบู๊ลิ้มแดนเจียนหนัน สามารถก่อร่างตั้งสำนักได้ ขอให้ท่านประมุขค่ายใคร่ครวญให้ดี เซี่ยซีเฟยพลันลืมตาขึ้นกล่าวว่า ประเด็นอยู่ที่ใต้เท้านั้น ซึ่งความจริงเงื่อนไขที่ฟ่านเสียนเสนอต่อเขา สามารถโยกคลอนจิตใจเขา แต่ว่าเขาเป็นผู้นำค่ายน้ำ หากให้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผู้อื่น มิหนำซ้ำในชีวิตนี้ยากจะพลิกฟื้นตัวได้ ในเวลาอันสั้นไม่อาจรับได้ ก่อนหน้านี้เขาทางหนึ่งกล่าวอย่างพินอบพิเทาต่อฟ่านเสียน อีกทางหนึ่งสั่งให้เฉียนซือแหย่เตรียมพร้อม เนื่องเพราะประจวบกับท่านก้งเฟิง ซึ่งมีฝีมือลึกล้ำสุดจะหยางพอดีอยู่ในสาขาเมืองซาโจวแห่งนี้ ดังนั้นค่ายน้ำแดนเจียนหนันมิใช่ไม่มีขีดความสามารถตอบโต้กลับไป แต่ว่าเขาทราบแน่แก่ใจว่าที่ว่าเตรียมพร้อมเพียงเป็นตนเองปลอบใจตัวเองมิให้แสดงความอ่อนแอเกินไป เซี่ยซีเฟยลอบทอดถอนใจ อยู่ดีๆเกิดความสะท้านใจทราบว่าค่ายน้ำแดนเจียนหนันกำลังจะกลายเป็นผู้รับใช้ราชสำนัก ความรู้สึกเช่นนี้ยากจะทนทานรับได้ เขาผุดลุกขึ้น มองดูสีหน้าที่คล้ายจะร่ำไห้ของอีกฝ่าย ทราบว่าอีกฝ่ายกลัวว่าตนเองกระทำการที่ไม่ชาญฉลาด จึงยื่นมือตบหลังอีกฝ่ายเป็นเชิงปลอบโยน ที่สัมผัสถูกเป็นความเปียกชื้นที่เย็นเฉียบ เซี่ยซีเฟยงงงันวูบ ค่อยทราบว่าเสียนซือแหย่ถูกผู้มาขู่ขวัญจนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโทรมกาย ต่อยิ้มเยาะตนเองคราหนึ่ง ดูท่าพระราชอำนาจและบารมีของสำนักตรวจสอบสุดที่ผู้ยิ่งใหญ่ของท้องถิ่นเช่นตนเองจะต้านทานได้ เซี่ยซีเฟย พอตกลงใจจึงกล่าวเสียงหนักๆว่า ยกเลิกคำสั่งเตรียมพร้อม เปลือกนอกจับตาดูเรือที่มาจากมหานครลำนั้น แท้จริงแล้ว อารักขาความปลอดภัยของเรือ จวบจนเรือแล่นถึงเมืองซูโจว บนบกเล่า ใช่อารักขาใต้เท้าท่านนั้นหรือไม่ ที่ข้างกายใต้เท้ามีมือดีคับคั่ง มิต้องให้พวกเรายุ่งเกี่ยว เฉียนซือแหย่ผงกศีรษะรับ จากนั้นขมวดคิ้วกล่าวว่า แต่ว่าทางด้านกงเฟิงตาเตรียมลงมือแล้ว เซียซีเฟยนิ่งเงียบงัน ทราบว่าเรื่องราวซับซ้อนอยู่บ้าง เรื่องที่เขาเข้าร่วมกับสำนักตรวจสอบ ต้องไม่อาจเปิดเผยต่อยุทธจักรเร็วเกินไป ไม่เช่นนั้นตนเองไม่สามารถปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา แรงกดดันจากภายนอกก็จะเพิ่มพูนขึ้น สำหรับก้งเฟิงผู้เฒ่ายิ่งเป็นปัญหาในตัวปัญหา ก้งเฟิงท่านนี้ ท่านเป็นยอดฝีมืออันลึกลับของค่ายน้ำแดนเจียนหนัน หากนับตามศักดิ์ฐานะ ถือเป็นอาจารย์อาของประมุขค่ายผู้ล่วงลับ เท่ากับเป็นอาจารย์ปู่ของตนเอง ยามปกติน้อยครั้งจะลงมือ ถือเป็นของวิเศษประจำค่ายน้ำแดนเจียนหนัน หากว่าผู้เฒ่าที่หัวโบราณคร่ำครึทราบว่าประมุขค่ายแซ่อื่นเช่นตนเองเตรียมเข้าร่วมกับทางการ เซียซีเฟย พลันสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ค่อยพบว่าตนเองประเมินความซับซ้อนของเรื่องราวต่ำเกินไป หลังจากนิ่งเงียบงันชั่วขณะ พลันตัดสินใจกล่าวว่า เรียกตัวองครักษ์ประจำตัวจากตึกในมา เสียนซือแหย่ใจหายวาบ เพราะว่า เพราะว่าประมุขค่ายเตรียมจัดการผู้เฒ่าแล้ว แต่ว่าพวกตนกระทำได้หรือ ครึ่งชั่วยามให้หลัง ประมุขค่ายน้ำแดนเจียนหนันเซี่ยซีเฟย ถือโถน้ำซุปไก่มาถึงสวนหลัง ตระเตรียมคารวะแก่ผู้เฒ่าซึ่งมีศักดิ์ฐานะพิเศษในค่ายน้ำ ที่ด้านหลังตามติดด้วยนักฆ่าคนสนิทจำนวนหนึ่ง ตระเตรียมปฏิบัติการอย่างฉับพลัน แต่ว่าเขายืนอยู่หน้าตึกชั่วขณะ ยังไม่มีผู้คนมาเปิดประตู ภายในตึกเงียบงันราวความตาย เซี่ยซีเฟยผลักประตูเดินเข้ามา สีหน้าสงบราบเรียบ เรียกหาว่าอาจารย์ปู่ ไม่มีผู้ใดตอบ เซี่ยซีเฟยกวาดตามองถึงกับสะท้านใจอย่างรุนแรง คล้ายมือปล่อยโถน้ำซุปไก่ร่วงหล่นลงพื้น จนน้ำซุปไก่สาดกระจาย เห็นบนอาสนะที่ข้างเตียงกายภายในห้อง นั่งไว้ด้วยชายชราผมเผ้าหนวดเคราขาวโพลน ชายชรามัดผมเผ้า สวมชุดรัดกุม ผูกกระบี่ที่ข้างเอวตลอดทั้งร่างแผ่ซ่านกลิ่นอายฆ่าฟัน แสดงว่าผู้เฒ่าโคจรพลังถึงขั้นสมบูรณ์ขีดสุด ตระเตรียมชักกระบี่ฆ่าคน แต่ว่าผู้เฒ่าไม่สามารถฆ่าคนอีก เพียงแต่ในดวงตาที่เบิกโพลงทอแววโกรธแค้นและไม่ยินยอมพร้อมใจ หากว่าสายตาฆ่าคนได้ ก็เป็นที่ข่มขวัญสั่นวิญญาณของผู้คน ลูกกระเดือกของเขาปริแตกออก รอยเลือดสาดหนึ่งไหลซึมออกมา ปากแผลทะลุออกทางต้นคอ โลหิตไหลผ่านแผ่นหลังของเขา เนืองนองทั่วพื้นพสุธา ท่านผู้เฒ่าตายแล้ว คนร้ายที่ฆ่าท่านผู้เฒ่า ใช้กระบี่สังหาร ด้วยสำนึกกระบี่ที่น่าตระหนกดังนั้น ที่เบื้องหน้าซากศพไม่มีคราบโลหิต น้ำเลือดทั้งหมดล้วนไหลออกจากทางด้านหลัง เซี่ยซีเฟยลากฝีเท้าถึงหน้าซากศพท่านผู้เฒ่า มือมองภาพที่เบื้องหน้าอย่างตะลึงลาน เขาคิดกระทำเรื่องทรยศเนรคุณ แต่เมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นจริงๆ กลับเกิดความรู้สึกเหลือเชื่อ ตนเองความจริงตระเตรียมสละชีวิตหลายสิบชีวิต มีผู้ใดปลิดปลงสังหารผู้เฒ่าท่านนี้อย่างเงียบเชียบ กระดาษแผ่นหนึ่งพัดปลิวลงมา เซี่ยซีเฟยกวาดตามองแวบหนึ่ง เห็นกระดาษเขียนในข้อความว่า ท่านบังเกิดความคิดเช่นนั้น เรายังให้โอกาสแก่ท่าน เขาเกิดความคิดฆ่าฟัน เราจึงลงมือฆ่าเขา ร่างของประมุขค่ายน้ำแดนเจียนหนันสั่นสะท้านสุดระงับ จนบัดนี้เขาค่อยซึมซับว่า ขุมกำลังของสำนักตรวจสอบสุดที่ค่ายพักใดจะแข็งข้อได้ ฝ่ายตรงข้ามช่วยเหลือตนเองขจัดขวากหนามของการยอมสวามิภักดิ์ และออกปากเชื้อเชิญพร้อมทั้งตักเตือนตนเองเป็นครั้งสุดท้าย
ก็จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะครับ